นะโมตัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอะอุขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ พอดี ผมอาจารย์คมบารมีนักบุญพเนจรก็ ไม่รู้ว่าไอ้หมาตัวนี้มันเห่าอะไรของมัน ทีนี้มันเห่าไปทางนู้นแล้วก็มันก็เห่าก็หอนก็เห่าก็หอนอยู่นั้น ผมก็เลยโดนทางมามันไม่ได้เห่าผมนะแต่มันเห่าอะไรไม่รู้ตรงนู้นอ่ะ มันเห่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่เมื่อกี้ผมเห็น เงาอะไรบางอย่างที่ยืนอยู่ตรงนู้นเนี่ยไอ้หมาตัวนี้ ไอ้หมาตัวนี้มันก็เห่าอยู่ตลอดเลยที่หาย เนี่ยหมาตัวนี้มันเห่าอยู่ตลอดเลย มันเห่าเหมือนมันเห็นอะไรสักบางอย่าง แต่อยู่ตรงนู้นนะ แต่ผมเมื่อกี้ผมหันไปมันมีเงาอะไรฟุบไปทีนึงตรงนู้นเป็นเงาที่เดินไปเมื่อกี้เนี่ยผมก็ว่าเอ้ยมันแปลกๆว่ะ ทีนี้ผมมาผมบังเอิญมาเจอไงชิบหายผม <laughs> งานเข้าแล้วเดี๋ยวเดินไปดูว่ามันเห่าอะไรของมัน มันเห่าไม่หยุดเลย ทีนี้ นี่เหมือนมันเห็นอะไรบางอย่าง แต่ตัวนี้มันเห็นอะไรบางอย่างวะ ดูว่ามันเห่าอะไรวะ ก็เดี๋ยวมันไม่รู้มันเห่าอะไรนะไม่รู้ว่ามันเห่าอะไรก็เดี๋ยวดูดิ ว่ามันเห่าอะไรเห่าตั้งนานแล้วก็เลยว่าดู เผื่อมันจะจับภาพอะไรได้มั่ง แต่เมื่อกี้คนก็เดินผ่านมาตั้งเที่ยวหนึ่งละ ก็เดี๋ยวว่าดูว่ามันเห่าอะไรเดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวมันจะจับภาพอะไรเรื่องนู้นนะ ให้ดูว่ามันเห่าอะไร อ๋อแต่มันอาจจะแปลกๆมันเห่าเหมือน มันเห่าเหมือนมันเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็สังเกตดู คือตามตำราถ้าหมามันเห่ามันก็จะเห็นอะไรบางอย่าง มันก็จะเห็นอะไรบางอย่างที่คนไม่เห็นอะไรประมาณเนี้ย คือมันก็จะเห็นอะไรบางอย่างแต่เดี๋ยว ผมจับภาพดูก่อน ผมจับภาพดูก่อนว่ามันเห่าอะไรมันเห็นอะไร มันเห็นอะไรบางอย่างที่คนไม่เห็นแล้วมันก็เห่า มันเห่าไม่หยุดแล้วตอนเนี้ยมันไม่สนใจผมเลยมันจะเห่าสิ่งที่มันมองไปตรงนู้นอ่ะ เหมือนมันเห็นอะไรบางอย่างแต่เมื่อกี้ตอนผมมองมาผมเห็นเงาอะไรบางอย่าง ทางนู้นเมื่อกี้เนี่ยแต่คนมันมาเยอะแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวให้ดูว่ามันเห่าอะไรอยู่ เดี๋ยวให้ดูว่ามันเห่าอะไรอยู่ มันหยุดเห่าไปแล้วมันเห่าอยู่นะ มันอาจจะเห็นคนหรืออะไรบางอย่างเพราะว่ามันสงสัยแล้วมันก็เห่าอยู่ เดี๋ยวเราก็ดูว่าพฤติกรรมมันแปลกๆยังไงไม่รู้ ก็เดี๋ยวรอดูสักประมาณ2 นาทีว่ามันเห่าอะไร เดี๋ยวแต่ผมไม่ได้เดินไปทางนู้นนะ ไม่ได้เดินไปแต่คนก็ทยอยเข้ามาแต่ตรงนี้มันเป็นจุดที่คนดูอยู่ นั่น มันเหมือนมันเห็นอะไรบางอย่างมันเหมือนมันเห็นอะไรบางอย่างแล้วมันก็เห่าเห่าเห่าอย่างนั้นแหละเนี่ย หรือมันร้อนหรือมันหงุดหงิดอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่รู้ผมเห็นมันหอนตั้งนานแล้วเห่าเห่าแล้วก็หอนไปทางนู้น แต่เมื่อกี้ผมเดินมามันมืดอยู่เขายังไม่ได้เปิดไฟมันก็มันเหมือนเป็นเงาอะไรบางอย่างที่ยืนอยู่ หรือผมอาจจะตาฝาดก็ได้อาจจะตามองเอ้ย มองไม่เห็นแล้วมันหยุดเห่าละ มันก็จะนอนละ คืออาจจะเป็นสัญชาตญาณของหมาที่มันอยู่กับวัดแล้วก็มันคือคนมาเยอะแยะมัน คือมันหงุดหงิดอ่ะมันหงุดหงิดมันก็เลยเห่าอะไรบางอย่าง แต่เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้น พอดีมุมนู้นมันเป็นเมมหรืออะไรบางอย่างมันเป็นเมม หรืออะไรบางอย่าง ก็เดี๋ยวมันหยุดเห่าไปแล้วผมก็ มัวจะไปสังเกตดูอยู่มันก็เห่าอาจจะมีคนเข้ามาเยอะมันก็เลยเห่าไปแล้วนอนนี่ ก็มันเดินมาตรงนี้ไง มันเห่ามาทางนี้แหละ แต่ผมเดินมาตรงนี้คือผมเห็น เงาอะไรบางอย่าง เดินเดินเหมือนคนเดินน่ะ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมก็เลยว่าก็เดินมาดูว่ามันอะไร เดี๋ยวผมจะเดินไปทางนู้นดิ แต่ตรงนั้นมันเหมือนมีอะไรคุมนอนอยู่ แต่ไอ้นี่ข้างหลังนี่มันเป็นเมมเนี่ยมันเป็นเมมเผาศพของวัด เดี๋ยวขอคาถาก่อนป้องกันภัยก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะนะมะสะนยนาวุธังยะนะมะสะนยนาวุธังยะมะนะสะนยนาวุธังขอให้ดวงตาแห่งพญายม ด้วยแรงอธิษฐานของลูกขอให้ดวงตาแห่งพญายมมาช่วยปกปักรักษาลูกให้รอดพ้นอันตรายต่างๆจากพยานอันตรายพูดผีปีศาจวิญญาณร้าย ที่อยู่ ณที่แห่งนี้อย่าได้มาก้ำกายลูกหรือได้มาทำร้ายลูก ขอให้อำนาจแห่งคุณงามความดีมาช่วยปกปักรักษาลูกด้วยเถิดสาธุสาธุ ก็นี่คือเมมไง เมื่อกี้ที่หมามันหันมาทางนี้มันก็คือเป็นเมมเผาศพ แล้วมันก็เห่าเห่าหอนอยู่ นี่คือมันคือเมม อุ้ยเดี๋ยวนะ ผมก็ตกใจเห็นเงาอะไรวุบวุบผมเห็นเงาอะไรไม่รู้วูบวับวูบวับไปทางนู้น ยิบหายผมก็ตกใจ มันก็ยังมีคนอยู่แต่มันก็ไม่น่ากลัวเต็มเต้นหมามันเห่ามาทางนี้ มันเห่าคือมันเห่ามาทางนี้ มันเห่ามาทางนี้ แต่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดู มันเห่ามาทางนี้ แต่นี่มันก็คือเมมอะ คือที่เผาความน่ากลัวของมันก็จะมีอยู่ ก็เดี๋ยวว่าดูไปตรงนี้ดิ ก็ดีเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้ดิ เราจะเดินไปตรงนี้ เดินเดี๋ยวจะเดินไปข้างหลัง เดินไปข้างหลัง มันจะมีเดินไปข้างหลัง ก็เดี๋ยวผมเห็นอะไรวูบวับวูบวับมาทางนี้วะ <laughs> ผมเห็นเหมือนมีคนเดินมาทางนี้แหละ แต่คือจะตามมาอ๋อนี่แต่ไม่มีคนเดินมาเลยนะเมื่อกี้นี่ อ๋อแต่นี้มันจะเป็นข้างหลังทิ้งขยะ คือนี่มันจะเป็นอาการของเมม <laughs> ไอ้ผมก็แบบลุ้นระทึกอยู่ว่ามันคืออะไรยังไง คือไม่ใช่ท้าทายหรอกแต่มันเห็นอะไรสงสัยมันก็มาพิสูจน์แต่หมามันเห่ามาทางตรงนี้ แต่มันมีคนมาเยอะแล้วมันก็คือมันก็ บอกตรงว่ามันก็ไม่น่ากลัวมันมาตรงนี้หรือมันมีคนนอนอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวผมเดินเข้ามาดูก่อน อ๋อที่หมามันเห่าผมก็ตกใจอยู่ ตกใจอยู่ก็คือมันมีคนนอนอยู่ตรงนี้ อ๋อมีคนนอนอยู่ตรงนี้ คนเล่ร่อนเขามานอนในวัด ว่าอยู่ผมเห็นเงาคนตั้งแต่ <laughs> ทีแรกนี่คือมันมืดเนี่ยตรงนี้เนี่ย มันจะมีคนนอนอยู่เนี่ย คนนอนอยู่กับกระเป๋า ว่าไอเราก็ตกใจ คือเห็น ที่แรกอะเห็นที่แรกมันแบบไอเห็นที่แรกเราก็ตกใจกลัวเมื่อกี้เนี่ยเราก็ตกใจ เราก็เลยแบบ <laughs> ผมมาเห็นที่แรกผมตกใจไงจริงๆมันมีคนนอนอยู่ในศาลาแล้วหมามันก็เห่าเห่าเห่าผมก็นึกว่ามันเห็นอะไรบางอย่างผมก็เลยตกใจทีนี้งานเข้า ก็นึกว่าเจออะไรเข้าแล้วเจอของดีเข้าแล้วก็เลยเดินเข้าไปดูเมื่อกี้เนี่ย เดินเข้าไปดูแต่คือมันก็ดึกแต่มันก็มีคนอยู่มันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ก็คือลองเดินเข้าไปดู อ่ะ ก็ลองดูฮะนี่ก็นี่คือเมมเผาศพนั่นแหละ ทางขึ้นเมม สิ่งที่คนมารวมกันไม่ว่าจะเป็นผมเองหรือใครเองก็ต้องมารวมกันอยู่ตรงนี้ แต่หากผมไม่มีที่เผา หรือไม่มีอะไรก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บนเบื้องบนฟ้าได้เห็นการกระทำความดีของผมที่ผมได้ทำมาตลอดและผมก็ไม่ได้คิดว่าจะโกงหรือ จะไปหลอกลวงผู้ใดหามันเป็นข้อกรรมของผมที่ผมได้รับ ในชาตินี้ ก็ขอให้วิญญาณของผมผมตายไปก็ ขอให้วิญญาณของผมได้ขึ้นไปอยู่สวงสวรรค์ ในเรื่องความดีที่ผมทำแค่นั้นแหละ แต่นี่ทุกคนก็ต้องมาอยู่ที่ที่เดียวกันตรงนี้คือเมมก็คือเผาศพนั่นแหละ ก็คือตายไปก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ทุกคน อนิจจังชีวิตมนุษย์มันไม่เที่ยง ใครที่ตาย มันก็หนีไม่หลุดพ้นจากเมมตัวนี้ คือเมมนี้ก็เผาก็ค่อนข้างวิจิตรก็คือสวยงามนะเมมเผาศพ ก็ค่อนข้างสวยงามตามท้องเรื่อง พูดถึงเรื่องธรรมะก็คือชีวิตมนุษย์มันล้วนแล้วแต่อนิจจังทุกคนก็ไปพร้อมกันในที่ตรงนี้เหลือไว้แต่การสร้างคุณงามความดี ที่จะตาไว้ให้เราได้ เจอสิ่งดีๆและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาอย่างน้อยๆทำดี ในกุศโลบายของพุทธศาสนาก็คือทำดีได้ขึ้นสวรรค์เพราะว่าสวรรค์ชั้นนี้มันมีทั้งหมด6ชั้น แต่ถ้าทำความชั่วนั้นก็ลงนรก ก็คิดง่ายๆว่า นึกอย่างเป็นทางโลกก็คือเราทำกรรมดีเราไม่ต้องกลัวสิ่งใด เราไม่ต้องกลัวสิ่งใดเราไม่ต้องกลัวพยานอันตรายจะเข้ามาใกล้เราเราทำความดี หากทำความดีแล้วมีสิ่งเลวร้ายเข้ามาใกล้ หรือเข้ามาทำร้ายเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องและคุ้มภัยเราก็จะมาช่วยเหลือเราเอง ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เมื่อกี้ก็ตามดูคลิปที่หมาเข้าไปเนี่ยก็ลองดูนะโมพุทธายะสาสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ